ข้อ 3 นะคะกำหนดให้สี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ด้าน AC และ BD ตัดกันที่จุด E มีรูปสามเหลี่ยมคู่ใดบ้างที่คล้ายกันเพราะเหตุใด โอเค เราจะมาดูคู่แรกกันก่อนนะ ถ้าพี่ให้มุมนี้เป็นมุมกากบาท เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ดูสีชมพูนะ ถ้าบอกว่าอันนี้เป็นมุมจุด นี่ก็ต้องเป็นมุมจุดใช่ ถ้าบอกนี่เป็นมุมถูก นี่ก็ต้องเป็นมุมถูก เพราะสองด้านนี้เป็นขนานกัน ใช่ปะมุมแย้งเท่ากัน ถ้าอันนี้เป็นมุมสีชมพู นี่ก็ต้องเป็นสีชมพูด้วย เห็นป่ะว่าขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทั้ง3คู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้สามเหลี่ยมที่คล้ายกันคือ AEB จะคล้ายกับสามเหลี่ยม CED เพราะว่าสามเหลี่ยมมันจะคล้ายกันนะ เพราะว่ามุมเริ่มที่ไอ้มุมสีชมพูก่อนนะ เพราะว่า E A B ก็คือมุมสีชมพูจะเท่ากับมุม D C E เพราะว่าเป็นมุมแย้งกัน แล้วก็มุมจุด AEB จะเท่ากับ DEC เพราะเป็นมุมตรงข้ามกัน แล้วก็มุมถูก ABE เท่ากับ CDE เพราะว่าเป็นมุมแย้ง สรุปอีกรอบนะก็คือสามเหลี่ยม AEB คล้ายกับสามเหลี่ยม CDE โอเค ส่วนอันนี้มันไม่คล้ายนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสองอันเนี้ยมันจะเท่ากันได้ยังไง ฉะนั้นรูปเนี่ยไม่คล้ายกัน มีคล้ายกันแค่คู่เดียว โอเคค่ะ นี่นะเหตุผล